สวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆใน YouTube เย็นนี้นะครับผมก็ได้นำเสนอนะครับพระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินนี้เป็นหลวงพ่อกวย นะครับถอดแบบมา จากโคนสมอ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ พระโคนสมอสมัยกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อท่านได้ทำไว้หลายๆอย่างนะครับเช่นเลียนแบบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อย่างนี้นะครับที่บอกว่าเลียนแบบนะครับถอดพิมพ์ออกมาก็คือ ท่านจะเอาแบบมากดครับแล้วก็จะจาน เดี๋ยวผมก็จะพยายามหารอยจานนะครับเนี่ยนะครับรอยจานจะมีทั่วเลยนะ รอยจานจะมีทั่วเลยนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็หลวงพ่อท่านชอบเอาแบบนะครับพระ ยุคเก่า นะครับมาทำพิมพ์ แล้วก็ถอดออกมานะครับ นะครับ แล้วก็จะมีแบบพระเจ้าสิบทัศนะครับ พระเจ้าสิบทัศที่เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสร้างพิมพ์ใหญ่ๆอย่างประมาณนี้นะครับพิมพ์ใหญ่เนาะ ที่เป็นสิบทัศนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญ เป็นหลังเหรียญหลวงพ่อเงินหรือว่า หลังเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็หลวงพ่อกวยท่านก็ได้ทำไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์เนื้อดินเนื้อชินทั่วไปนะครับเป็นพระกุเก่า ที่หลวงพ่อท่านได้นำมานะครับ กดพิมพ์ใหม่และก็พุทธาภิเษก ปลุกเสกด้วยตัวเองนะครับ ปลุกเสกด้วยตัวเอง อุ้ยโทษนะครับ ปลุกเสกด้วยตัวเอง แล้วก็จานด้านหลังนะครับ นะครับ ดูความแห้งนะครับ บางครั้งให้เราที่เราให้ดูก็คือให้ดูเป็นพระเกจิสร้างนะครับดูเป็นพระเกจิสร้าง อย่าไปดูที่เป็นพระกุสร้างนะครับมันก็ มันจะไม่ใช่พระกุนะครับ แล้วเนี่ยความเน้นชัดที่ต่อเติมมานะครับเนี่ยดูสังเกตนะครับเห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ยนะครับพระพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อกวยนะครับยุคต้นๆนะครับยุคต้นๆ วันนี้ก็ นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดถูกใจ กดแชร์นะครับ ช่วยคอมเมนต์ได้ครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ